สถาบันครอบครัวนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยเนาะเราจะเห็นว่าคุณแม่เนี่ยได้ไปค้นพบข้อความบางอย่างนะคะที่มาจากการเขียนของลูกนะคะซึ่งแน่นอนข้อความนั้นเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าแตกสลายมันเป็นความเสียใจนะต่อให้ ลูกจะเขียนด้วยอารมณ์แบบใดก็ตามแต่การที่เป็นผู้ที่ได้อ่านนะคะคำแรกที่เกิดขึ้นก็น่าจะเป็นคำว่าตกใจแล้วก็เสียใจนะคะดังนั้นเนี่ยการที่จะเรียกคืนความเชื่อมั่นหรือว่าเรียกคืนกำลังใจกลับมาสำหรับตัวของคุณพ่อหรือว่าคุณแม่เองก็ตามเนี่ยนะคะอาจจะต้อง ตั้งสตินิดนึงเนาะ การตั้งคำถามกับสิ่งที่เราได้อ่านหรือว่าสิ่งที่เราได้รับรู้ที่เป็นข้อความของลูกอะค่ะมันเป็นประเด็นที่น่าสนใจตรงที่ว่าลูกเราอะกำลังอยากจะบอกอะไรเรา ไม่อยากจะให้อ่านเพียงแค่ข้อความแต่อยากจะให้ฟังเสียงของเด็กๆจริงๆว่าเขาต้องการอะไรกันแน่นะคะประเด็นของครอบครัวค่ะการอยู่ร่วมกันก็ยังเป็นเรื่องที่ อาจจะต้องเปิดใจนะคะแล้วก็ยอมรับความคิดเห็นที่หลากหลายลูกก็คือสมาชิกคนหนึ่งที่มีความคิดมีความรู้สึกแล้วก็มีความต้องการเหมือนกับคุณพ่อคุณแม่เช่นกันนะคะในขณะเดียวกันถ้าหากว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันทำให้คุณพ่อคุณแม่รู้สึกผิดหวังแล้วก็เสียใจมากๆอยากจะให้กลับมาตั้งคำถามดูนะคะว่าอะไรเป็นสิ่งที่เราต้องการอะไรเป็นสิ่งที่เราอยากจะสื่อสารกับลูกนะคะสำหรับครอบครัวที่อาจจะกำลังเผชิญอยู่ในความยากลำบากอาจจะไม่สามารถที่จะสื่อสารกันได้หรือว่ามีประเด็นบางอย่างที่เรารู้สึกว่าครอบครัวของเราเนี่ย ยากเหลือเกินเนาะที่จะพูดคุยกันแนะนำว่าอาจจะลองหาคนกลางก็ได้นะอาจจะพบนักจิตวิทยานะคะหรือว่าพบผู้เชี่ยวชาญที่จะสามารถช่วยให้กระบวนการพูดคุยกันนะคะมันเป็นในแง่ของการสื่อสารที่อยู่บนพื้นฐานของความปลอดภัยเนาะแล้วก็ความไว้วางใจนะคะกลับมาสื่อสารสิ่งที่มันเป็นความรู้สึกความต้องการนะคะเพื่อให้การอยู่ร่วมกันในฐานะครอบครัวเนี่ยทุกคนได้รับ พื้นที่ทุกคนได้มีการยอมรับแล้วก็ที่สำคัญก็คือทุกคนเป็นคนสำคัญของครอบครัวเท่าๆกันนะคะอันนี้ก็เป็นประเด็นที่อยากจะลองให้ชวนติดตามในตอนนี้